สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็จะมาเล่ามาแชร์ แล้วก็มาตอบคำถามค่ะ ของ เอฟ ซี ที่ถามแม่น้องมานะคะ ว่าแม่น้องเนี่ยที่ประเทศสวีเดนอะตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า สามีเสียชีวิตอะ ภรรยาจะได้เงินแม่หม้ายไหมนะคะ ก็คือ แม่น้องขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่า เรื่องที่แม่น้องนำมาเล่านำมาแชร์นี้ก็คือมันไม่ได้เกิดจากตัวเอง ดังนั้น แม่น้องก็จะเล่าแล้วก็จะแชร์แล้วก็จะตอบคำถามในมุมที่แม่น้องเข้าใจนะคะ ที่แม่น้องไปถาม พี่ที่รู้จักอะค่ะ ที่สามีพี่เขาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ด้วยโควิด แล้วทีนี้ ก็ได้คุยกันเหตุการณ์ของพี่เขานะคะ ได้สอนให้หญิงไทยเราได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกับสามีชาวสวีเดนค่ะ ได้เตรียมความพร้อมนะคะ ถ้าเกิดสักวันหนึ่ง สามีเราเสียชีวิตไปภรรยาจะได้ไม่ลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่า ถ้าเกิดแม่น้องพูดผิดอะไรยังไง ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเข้ามารับชมแม่น้องแล้วที่อยู่ประเทศสวีเดน ถ้ามีความรู้ หรือว่ารู้เรื่องมากกว่าที่แม่น้องเล่าหรือแม่น้องแชร์ก็มาคอมเมนต์ ตอบให้กับ เอฟ ซี ได้นะคะ หรือว่ามีความเห็นต่าง หรือว่าสิ่งที่แม่น้องพูดไป มันไม่จริงหรือมันไม่ตรงตรงไหน หรือแม่น้องพูดผิดก็แย้งได้นะคะ อย่างน้อยๆก็จะทำให้คนอื่นได้ได้รู้แล้วก็ได้รู้ความจริงแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับไอ้คนที่เขามาฟังคลิปแม่น้องแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับแม่น้องด้วยนะคะ ค่ะแม่น้องก็จะเล่าเลยนะคะ ก็คือ เงินแม่หม้ายเนี่ย พี่เขาบอกบอกแม่น้องว่าน่าจะเป็นเงินซับน้ำตาหรือเปล่านะคะ ก็คือเป็นเงินที่แบบว่า เป็นเงินที่ทางทางรัฐบาลเขาจะให้อยู่ประมาณหนึ่งปีค่ะ ให้ปีหนึ่งนะคะ แต่จำนวนเท่าไหร่แม่น้องก็ไม่ถาม เพราะว่ามันเรื่องเงิน เราไม่สมควรที่จะถามว่าได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ แม่น้องก็ถามแค่ว่าเออพี่เขาได้ได้เงินแม่หม้ายไหม พี่เขาก็เลยตอบน้องว่า พี่ก็ไม่รู้นะว่าเงินตัวนี้มันเป็นเงินแม่หม้ายไหม แต่ว่ามันเป็นเงินที่แบบว่าทางรัฐบาลอะเขาให้เป็นเงินซับน้ำตาค่ะ ก็คือแบบภรรยาที่แบบว่าสามีเสียชีวิตไป เขาให้เขาให้อยู่จำนวนหนึ่งคือเป็นระยะเวลาหนึ่งปี พอหลังจากหนึ่งปีไปแล้วก็คือไม่ได้ค่ะ แล้วก็พี่เขามันก็ได้หลายตัวนะคะ ก็มีเงินที่แบบว่าเหมือนที่แม่น้องเคยเล่าเคยแชร์ค่ะ แต่ว่าในแต่ละคนก็จะได้ไม่เท่ากันนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับอายุของสามีเราด้วยค่ะ ถ้าสามีเราแก่ มากๆแล้ว แล้วเขาเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้น้อยนะคะ ถ้าเกิดเขาตายยังยังอายุยังไม่ถึง เจ็ดสิบห้า ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ก็อาจจะได้เยอะหน่อย ถ้าตายหลัง เจ็ดสิบห้า ก็อาจจะ จะได้น้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตามลำดับ และทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับว่าสามีเราจะทำไว้ให้เราไหมนะคะ ดังนั้นสิ่งที่แน่นอนและก็ชัวร์ที่สุดก็คือแม่น้องอยากจะแนะนำให้เราถามสามีเราเลยค่ะ คุยกับสามีเราเลยว่า เนี่ยถ้าคุณเสียชีวิตอ่ะ คุณทำอะไรไว้ให้กับฉันไหม เป็นหลักประกันให้กับฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต้องกลัวว่าเขาจะโกรธหรืออะไรนะคะ เราก็หาช่องทางที่จะคุยเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยๆมัน มันก็เป็นแบบว่า เป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเรานะคะ ทำให้เราได้รู้ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วแบบต้องมีการแบบว่า ซื้อบงซื้อบ้านซื้อรถหรือว่ามีทรัพย์สินร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เรารู้ข้อกฎหมายของประเทศสวีเดนนะคะ แต่กรณีเงินแม่หม้ายเนี่ยค่ะ น่าจะเป็นเงินตัวที่พี่ไอเขาบอกแม่น้องเนี่ยแหละค่ะ เป็นเงินซับน้ำตาได้อยู่นะคะทุกคน ก็คือได้อยู่แค่หนึ่งปีค่ะ แต่แต่หลังจากนั้นแบบเงินตัวอื่นน่ะ ก็คือแบบว่าเขาก็จะมีจดหมายแบบมีเมลส่งมา มีข้อความส่งมาทางทางกล่องจดหมายค่ะ ที่ประเทศสวีเดนเขาจะเรียกว่าครีวะนะคะ ก็คือเขาจะส่งมาบอกเราเองว่า เราเราจะได้เงินอันไหนตรงส่วนไหนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือพี่เขาเล่าให้แม่น้องฟังอะนะคะ ดังนั้นพอได้คุยกันแล้วเออ มันก็เป็นเหมือนเหมือนที่ป๊าป๊าบอกแม่น้องจริงๆนะคะ ที่ป๊าป๊าบอกแม่น้องว่าเออเธอก็จะได้แบบ เป็นเงินที่แบบว่าสามีเขาแบ่งให้เราเป็นเงินเกษียณของเขาอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าได้ทุกคน บางคนเขาก็ไม่ได้ทำไว้ให้เมียอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแบบว่า บางคนเขาก็เอาเอาเงินเกษียณของเขามาใช้เองของเขาคนเดียว เขาก็ไม่ได้แบ่งให้เมียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราอายุยังน้อยหรือว่ายังอยู่ด้วยกันอ่ะ คุยกันเลยนะคะทุกคน เผื่อว่าเออถ้าเกิดเออเผื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดเงินเกษียณสามีเรา แบบสูงนะคะ หรือว่าถ้าถ้ามันน้อยมันก็จะไม่พอใช้จ่ายเขาใช่ไหมอะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วแม่น้องก็คุยกับสามีนะคะป๊าป๊าก็บอกว่าเออแบบ เนี่ยคุยกันอะดีที่สุด เธอก็บอก เอฟ ซี ของเธอนะที่ถามมาอะไรเงี้ย ทางที่ดีคือให้คุยกับสามีไม่ต้องกลัวว่าจะโกรธอะไรเงี้ย ก็คือผัวเมียมันคุยกันได้ ว่าเออแบบถ้าเธอเสียชีวิตฉันจะได้อะไรยังไง อย่างน้อยๆเมียก็จะได้รู้กฎหมายของสวีเดน เพราะว่าเมียเป็นคนไทยเขาไม่รู้กฎหมายสวีเดน คือสามีก็อาจจะมีสิทธิ์โกรธแต่ว่า สิทธิ์ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยใจแค่ว่าเออแบบอยากได้สมบัติฉันเหรอ แต่ว่าเขาก็ไม่โกรธหรอกถ้าคุยด้วยเหตุผลอธิบาย พูดคุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยๆเมียก็จะได้รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือก็จะได้อยู่นะคะหนึ่งปี แต่กรณีของแม่น้องนะคะ ก็คือว่า แม่น้องเนี่ยพูดกับป๊าป๊าเลยนะคะว่าเออแบบ คือ เราก็ไม่ได้ว่าอยากจะได้สมบัติอะไรเขาหรอก แต่ด้วยความที่ว่าเรามาอยู่เนี่ย เรายอมเสียสละ หอบลูกนะคะ มาอยู่กับเขา ทิ้งครอบครัวทางเมืองไทย ทิ้งพ่อแม่ ที่แก่เฒ่า ที่เราจะต้องรับผิดชอบและดูแลเขา เลี้ยงดูเขาในยามแก่อะไรเงี้ย แต่เราต้องมาอยู่กับสามีนะคะ อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย แม่น้องก็ไม่อยากมาแบบว่าโดยที่แบบว่าไม่รู้จุดหมายปลายทางอะไรของตัวเองนะคะ ณ ตอนนั้นแบบว่าโซเชียลแบบ YouTube กำลังดังอะไรเงี้ย เราก็ศึกษาหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับประเทศสวีเดนอะไรเงี้ย แม่น้องก็ถามเลยนะคะ โกรธก็คือโกรธ ก็คืออย่างน้อยๆเขาก็จะได้รู้นิสัยเรา รู้ใจคอเราด้วยนะคะ <coughs> แล้วทีนี้แม่น้องก็บอกกับป๊าป๊านะคะว่าเออป๊าป๊า ก็คือฉันไม่ได้ต้องการสมบัติอะไรของเธอมากมายหรอก แต่ว่าฉันอยากรู้แค่ว่า เออในสิ่งที่คนแชร์กันมาแล้วมันเป็นแบบนี้แบบนี้ มันจริงไหม และฉันก็แค่อยากจะรู้ว่าเออเธอได้ทำแบบนั้นแบบนี้ไว้ให้กับฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นใบเบิกทางที่ทำให้เราแบบกล้าที่จะถามสามีนะคะ เราก็ต้องมีเทคนิคถามด้วยค่ะทุกคน ไม่ใช่จู่ๆแบบ กินข้าวกันอยู่แบบอะไรกันอยู่ แล้วก็เราจะไปถามจู่ๆแบบนั้นก็ไม่ได้ มันก็ต้องหาจังหวะช่วงเวลาโอกาสมันพอเหมาะนะคะ ที่เราควรจะถามกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องดูจังหวะและเวลาด้วยค่ะ อย่างกรณีของแม่น้องเนี่ย แม่น้องก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง สิ่งที่เขาพูดมันจะจริงอยู่ไหม อย่างน้อยๆมันก็คือน้ำบ่อหน้า แม่น้องเนี่ยไม่หวังน้ำบ่อหน้าเลยค่ะ เพราะว่าเราเรียนรู้จากประสบการณ์เดิมๆที่เราเคยผ่านมานะคะว่า มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ แม้แต่เงินที่เราหามาอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่ได้เงิน ของทุกอย่างอะไรที่มันมีค่ามันไม่ได้หามาง่ายๆนะคะ อย่างเงินถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน ทองเนี้ยทำไมมันถึงมีค่ากับเพชร ถ้าไม่ไปขุดไปไปขุดเหมืองแร่กว่าจะได้มา มันยากลำบากมันก็ถึงมีคุณค่าใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เช่นกันอย่างเงินเกษียณสามีอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จากน้ำพักน้ำแรงของเขาสมบัติของสามีอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราหรือไม่ให้เรา แม่น้องก็จินตนาการใส่ความรู้สึกของตัวเองอะว่า เออ เรามีลูกเราก็ยังรักลูกของเราเลย แล้วเขามีลูกอะเขาจะไม่รักลูกของเขา แล้วเขาจะยอมมาแบบว่าให้เราเยอะแยะขนาดนั้นเหรอ เขาไม่คิดห่วงลูกเขาเหรอ แม่น้องก็จินตนาการแบบนี้นะคะ แม่น้องก็เลยคุยกับป๊าป๊าว่า เออแบบ เนี่ยป๊าป๊า ไอ ถ้าเธอไม่ทำอะไรที่ให้มันถูกต้องอ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีคุณแล้วอ่ะ ฉันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับลูกของคุณนะ ถ้าตรงไหนเขามีสิทธิ์เขาจะฟ้องร้อง ก็คือฉันจะให้เขา ฉันไม่ให้เขาฟ้องร้องหรอก ฉันจะถามเขาก่อนเลยว่าเขาอยากได้อะไร ฉันก็จะเอาแค่ในส่วนที่ฉันได้ ที่ฉันมีสิทธิ์ ที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฟ้องร้องหรืออะไร คือฉันไม่อยากไปเสียเงินให้กับทนาย เพราะว่าทนายก็คือคนอื่นอะ ทำไมฉันต้องเอาเงินของคุณไปให้คนอื่นอะ ทั้งๆที่คุณหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณอะ ตลอดชีวิตของคุณอะ อย่างน้อยๆฉันเอาเงินค่าทนายอะไปให้ลูกหลานของคุณใช้จะดีกว่า ฉันไม่ต่อสู้กับเขานะ ถ้าคุณทำถูกต้อง ฉันกับลูก ฉันก็สบาย แม่น้องก็พูดอย่างนี้เนาะ และลูกเธอก็จะสบาย เราก็จะไม่ได้มาหมองใจกัน มาทะเลาะเบาะแว้งกันหลังจากที่คุณเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่น้องก็บอกเขาว่า และฉันเชื่อว่า ขนาดคนเลี้ยงหมาเขาก็ยังรักหมา และฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอเลี้ยงลูกของฉัน แล้วเธอจะไม่รักลูกของฉันและไม่ห่วงพอใจ ถ้าเธอห่วงพอใจ เธอก็ต้องทำอะไรให้มันถูกต้อง แม่น้องก็พูดอย่างนี้นะคะ และฉันเชื่อว่า ถ้าไม่มีเธอแล้ว ฉันจะไม่ให้ลูกของคุณมองคุณในสิ่งที่ในทางที่ไม่ดี ฉันจะไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขา ถ้าเขาต้องการอันไหน ฉันให้เขา ฉันจะเอาแค่ในส่วนของคุณที่คุณให้กับฉัน ถ้าคุณบอกว่าเออสมบัติที่คุณมีหลังจากที่คุณเสียชีวิต คุณไม่ให้ฉัน ดังนั้นณปัจจุบันตอนที่คุณมีชีวิตอยู่ คุณก็ต้องหาแล้วมาสร้างมา มาแปลงกับฉัน ทำให้ฉันมีทุกอย่าง ทำให้ฉันแบบว่าสักวันหนึ่งถ้าฉันไม่มีคุณอะแล้วฉันจะไม่ลำบาก แล้วก็ช่วยผลักดันฉันในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม ถ้าฉันอยากทำงาน คุณก็ต้องผลักดันให้ฉันมีงานทำนะ ตอนนั้นนะคะ ที่แม่น้องคุยกับป๊าป๊า ป๊าป๊าก็เลยบอกแม่น้องค่ะว่าเออแบบที่รักฉันเอาเธอมา ฉันไม่ได้เอาเธอมาแค่ว่าเออแบบมาดูแลมาอะไร คือฉันเอาเธอมาเพื่อแบบว่าอยากให้เธอมีชีวิตที่ดี แล้วอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เออ โอเค ฉันรู้ว่าเธอช่วยเหลือเรื่องเงินไม่ได้หรอก ฉันก็ไม่ได้ต้องการตรงนั้น เธอแค่ว่าช่วยเหลือฉันมาอยู่เป็นเพื่อนฉัน support ทางจิตใจ แล้วก็มาแบบอยู่ด้วยกันแบบเนี้ย แค่นี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดฉันแก่มาฉันดูแลตัวเองไม่ได้ ฉันก็ฝากเธอหน่อยแล้วกัน แต่ตอนเนี้ยฉันยังมีแรงที่จะดูแลเธออยู่ ฉันก็ขอดูแลเธอนะ แล้วกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นอ่ะ บางทีแม่น้องก็โมโหนะคะ ว่าเออแบบทำไมเวลาไปช้อปปิ้งซื้อของอ่ะ เนี่ยค่ะ ฝรั่งอ่ะ เขาจะชอบโชว์ความ strong นะคะ ก็คือแบบว่า แบบไม่ให้เมียยกช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีจนแม่น้องบอกว่าป๊าป๊าฉันรู้ว่าเธอแข็งแรง แต่บางทีมันหนักอ่ะ ถ้าเราหิ้วช่วยกันสองคนอ่ะ แทนที่สิบกิโล สมมุติว่ามันสิบกิโล ฉันช่วยคุณ เออ เธอหนักห้า ฉันหนักห้า มันก็ดีกว่าไหม ฉันไม่อยากให้คุณต้องมาลำบากแล้ว สมมติว่าเธอ เธอหิ้วของหนักๆ แล้วมันเกิดอะไร หักสึกหรอร่างกายเธอลื่นล้มหรืออะไรเงี้ย คนที่ลำบากมันคือเธอ ฉันคิดว่าเธอคงไม่มีความสุขหรอกกับการนั่งวีลแชร์หรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แม่น้องก็ขู่แบบนี้นะคะ ป้าป้าเขาก็เลยว่าอ้าวโอเคอะไรเงี้ย แต่โอเคแค่ตอนนั้นเฉยค่ะ พอหลังจากนั้นมาก็เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือฝรั่งนะคะ คือเขาชอบพูดตรงๆ ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะได้ในส่วนไหนของสามี พินัยกรรมอะไรยังไงให้เราคุยกันเลยค่ะทุกคน คนอื่นเขาก็แค่คนอื่นนะคะ เขาไม่รู้กับเรา ดังนั้นแม่น้องอยากจะให้สอบถามสามีเราเลยค่ะ ว่าถ้าคุณเสียชีวิตไป ฉันจะได้ในส่วนไหน แล้วในส่วนของฉันอะไรเงี้ย ฉันจะได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นแม่น้องคุยกับป๊าป๊าเลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ แม่น้องก็ไม่หวังพึ่งน้ำบ่อหน้าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขายังรักเรานะคะ อะไรก็หวาน แต่อนาคตข้างหน้าคนเรามันแก่ไปข้างหน้าอารมณ์มันเปลี่ยนไป หรือว่าบางทีแม่น้องไปเหยียบตาปาแกแกเจ็บแกปวด <laughs> บางทีอยู่ด้วยกันไปมันชินชามันเบื่อกันแล้วอ่ะ เขาเปลี่ยนพินัยกรรมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่รู้อะไรว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ดังนั้นอันไหนมันก็ไม่สู้กับเงินเราค่ะทุกคน ดังนั้นอ่ะ ตอนนี้แม่น้องมีแรงหา มีแรงทำงานนะคะ มีแรงสู้ แม่น้องก็เลยต้องแบบว่าพยายามสู้แล้วก็หาแล้วก็เก็บเป็นของตัวเองค่ะ และอีกอย่างแม่น้องอยากมีความภูมิใจนะคะ ให้กับลูกหลานของตัวเองว่าเอออย่างน้อยๆนะ อยากเห็นเงินตัวเองแล้วซื้อนู่นซื้อนี่สร้างนู่นสร้างนี่ไว้ให้กับลูกหลานค่ะ เพื่อที่ว่าให้ลูกของเราอ่ะได้พูดคุยสืบต่อไปให้ลูกหลานเราได้รู้ว่าเออแบบนี่นะคือคุณยายคุณทวดนะทำไว้ให้นะ คือเขามีสามีฝรั่งนะเขาก็สู้ให้กับลูกหลานมาจนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแม่แม่น้องก็เลยจะมองมองโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักค่ะ ณ ตอนนี้หาได้แล้วก็ต้องรีบหาค่ะ สักวันหนึ่งถ้าเกิดเราแก่ตัวมาแรง แล้วก็กำลังเรามันจะถดถอยลงไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้เราหาได้ยากนะคะ ตอนนี้แม่น้องมีโอกาสที่จะหา และถือว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดี ได้มีโอกาสได้มาหาเงินในเมืองนอก ได้มีชีวิตที่แบบว่าที่ดี อนาคตเราไม่รู้ว่าลูกหลานเราจะมีโอกาสเหมือนเราไหมนะคะ จะมีโอกาสดีเหมือนเราไหม เขาจะมีโอกาสได้ทำงานหาเงิน แล้วมีรายได้แบบเหมือนอย่างที่เราหาไหม ดังนั้นแม่น้องไม่รู้ ตอนนี้แม่น้องมีโอกาสที่จะหา ดังนั้นแม่น้องก็เลยต้องหาค่ะ หาเก็บไว้เพื่อเขานะคะ เพื่อลูกหลานของเราที่เราทำเขาขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องรับผิดชอบในตรงส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้แม่น้องก็เพิ่งเลิกงานนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายทำเมื่อตอนวันศุกร์ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปซื้อฮอทดอกค่ะ ในปั๊มนะคะ ปั๊มนี้เป็นเป็นปั๊มหน้าบ้านค่ะ วันนี้ทำไมแม่น้องถึงอยากกินฮอทดอก เพราะว่าวันนี้อากาศหนาวค่ะ ติดลบสอง มีแม่คะนิ้งนะคะ มีแม่คะนิ้งเกาะตามพื้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกาะตามท้องถนน อากาศหนาวนี่แหละค่ะ คือประเทศสวีเดน แบบ อุณหภูมิอ่ะไม่ใช่ก้าวกระโดดค่ะทุกคน กระโดดเยอะๆเลยค่ะ จากเอออย่างสมมุติว่าเมื่อวาน สิบสอง องศาวันนี้มาลบสองเงี้ยค่ะ ร่างกายเราถึงแบบปรับไม่ทันไงคะ ถ้าปรับไม่ทันก็ไม่สบายเลยค่ะ เหมือนน้องพอใจค่ะ วันนั้นก็ขอไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ข้างนอก ดูค่ะ นี่คือ ไอ้ฮอทดอกไก่นะคะ ที่แม่น้องชอบกิน
อืม ร้อน
เดี๋ยวไงนะคะ คลิปหน้าแม่น้องก็จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ของพี่ที่น้องรู้จักนะคะ ที่สามีของเขาเพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ ว่าหลังจากที่สามีเสียชีวิตไปแล้วมันมีความยุ่งยากอะไรยังไง และมีอะไรที่อยากจะนำมาแชร์มาเตือนให้ผู้หญิงไทยนะคะ ที่มีสามีชาวต่างชาติ ได้เตรียมตัวไว้อะไรเงี้ยค่ะ และอีกอย่างกรณีเคสสามีของคุณพี่เขานะคะ เป็นเคเอเป็นเคสที่ทำให้ผู้หญิงไทยแล้วก็สามีชาวสวีเดน ได้เตรียมความพร้อมไว้ให้สำหรับลูกเมียได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็พี่เขาก็ยินยอมให้แม่น้องนำมาเล่ามาแชร์นะคะ เดี๋ยวไงแม่น้องก็จะเล่านำมาเล่ามาแชร์ให้ฟังค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ